มีใครเคยได้ยินเมนูตำหน่อนัวบ้าง วันนี้ลูกสาวชนัดดามาบอกกับคุณแม่ว่า
วัน คุณแม่
ค่ะหนูอยากกินตำหน่อนัว
หืม
แม่งอีหยังน้อตำหน่อนัวก็คงจะเป็นหน่อไม้ไปค่ะลูกสาว
หน่อ จัด
เดี๋ยวคุณแม่ตามหาหน่อนัวให้เราก็ได้หน่อมาจากตลาดเรียบร้อยแล้ว
เรา
หั่นหน่อไม้ของเราเป็นชิ้นพอคำแบบนี้นะคะที่จริงคุณแม่ก็อยากได้หน่อไม้สดๆจากกอเลยนะจ๊ะบ้านบ่มีก่อไผ่จ้าก็เลยบ่มีหน่อไม้ก็ไปเอาหน่อไม้สดจากกอไผ่ที่ตลาดนั่นแหละ
แล้ว ทุกคน แต่ที่บ้าน สด <laughs>
เรามาโขลกพริกกันต่อเลยค่ะท่านผู้ชมเผ็ดตามใจชอบนะคะ
ความ
อันนี้เด็กๆทานด้วยก็เลยเอาเผ็ดความอร่อยเยอะมาก
แต่น้อย
ใส่กระเทียมไปสักสองสามกลีบนะมะเขือเทศด้วยนะคะสวนมีเท่าไหร่เก็บมาให้หมด
ใส่ ใส่ ใน อ่า
ว้าวเป็นในสวนมีหลายเมื่อสวนมีอยู่สามหน่วยมะเขือเทศก็ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ
ไห มะ
เพื่อเพิ่มสีสันให้กับตำหน่อนัวของเราจากนั้นเราก็จะใส่ใส่อย่างละบาดนี้อ๋อใส่มะนาวใส่มะนาวไปสักประมาณหนึ่งลูกนะคะท่านผู้ชม
หลังจาก ใส่มะ ตาม
ต่อด้วยผงนัวนะคะหน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ สอง
ช้อนไม่พอ <laughs> หมดปุกเลย ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะสองทัพพีครึ่งต่อด้วยน้ำปลานะคะทุกคนใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็มะกอกนะคะทุกคนบ้านชนัดดาไม่มีนะมะกอกสดแต่มะกอกแช่ช่องฟิตจ้ากินเมื่อปีเด้อจ้ะพี่น้องเอาใส่ลงไปเมิดโลดท้ายด้วยน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะยั่วยั่วบัดทีนี้ว่ายั่วยั่วลงไป
เลย ตาม ใส่ แล้ว อยู่ มี จ้า ปิด ยั่ว ยั่ว
ไปน้ำลายกันไหลไปกลืนน้ำลายไปจ้ะทุกคนหน่อของเราก็มาแล้วเอาลงไปได้เลยจ้ะนี่แหละที่มาของคำว่าตำหน่อนัวอื่นนะเขาอาจจะใส่เป็นกุ้งสดเป็นปลาหมึกดาเอาหนมจีนใส่จ้า
นอน นี่ คน แต่ชนะ ปลา
ข้างบ้านอย่ามาดราม่านะตำหน่อนัวน่ะเขาต้องใส่กุ้งสดเขาต้องใส่ปลาหมึกดาสะดวกใส่แบบนี้เข้าใจตรงกันนะป้า
วัดนะ ชนะ ยั่ว
ตำหน่อนัวไปไดีกินเครื่องหอมปลาหอมบักนาวหอมบักกอกลายกันไหลไปนำ
ลา น้ำ แห้ง
มาเทบลัวใส่จานลงไปโอ้ยเป็นตะแซบหลายพี่น้องชาตินี่สมชื่อจริงๆจ้าหน่อนัวยั่วๆมาแล้วจ้า
รสชาติ ตำ โอ้
โอ้ยเป็นตะแซบขนาดเว้ามากันน้ำลายไหลแล้วไปกินก่อนนะคะ
ขอตัว สำหรับ
วันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้กับชนัดดาพาทำด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ชนัดดาทำคลิปต่อไป
ฝาก เพื่อ สำหรับวัน
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ